สวัสดีครับ ทุกเช้าเราคุยกัน นี่ เพราะอะไรรู้ไหม เราจะใช้หัวข้อนี้ทุกเช้าเราคุยกันเพราะว่าหลี่หมิงอะ ออกกำลังกายทุกเช้าประมาณ 7 โมงกว่า 8 โมง นะฮะ แล้วก็จะพาร่ำรวยกับรุ่งเรือง ออกไปวิ่งด้วย นะครับวันนี้ก็คือ จะมีนาฬิกาเนี่ยนะครับ ที่จับเรื่องระยะทางและเวลา ก็จะวิ่งแบบ เหยาะๆนะฮะ5 กิโลนะครับ เวลาเฉลี่ยก็50 นาที นะฮะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยมากแล้วก็เทคนิคที่ทำให้การ ออกกำลังกายทุกเช้าเนี่ยของเรา เป็นกิจวัตรที่เราจะต้องทำคืออะไรรู้ไหม นะฮะ ก็มีหลายเรื่องของลีมิงอันดับแรกก็คือ ตอนนั้นมันโควิด <laughs> work from home ไปไหนไม่ได้ ก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็เล่นกีฬาก็ไม่ได้นะฮะก็ปิดหมด ก็เลยใช้การ วิ่งแล้วก็ประกอบกับ เราก็พาร่ำรวยรุ่งเรือง รุ่งเรือง มานี่เร็วแหมลีลาเยอะอีกรุ่งเรืองมา ร่ำรวยกับรุ่งเรืองก็ เขาก็ พาเขาไปเดินเล่นบ้างอะไรบ้างก็เลยพาเขาไปวิ่งมาละรุ่งเรืองมีรุ่งเรือง หมาไส้กรอก นี่มานี่ อารุ่งเรือง อารามรวย น่ารัก มีหมานี่น่ารักแล้วก็พาเขาออกไปเดินด้วยไปวิ่ง จูงนะฮะ แล้วทุกเช้าเขาก็จะ ได้ยินเสียงหลีหมิงได้ยินเสียงเข้าห้องน้ำเขาก็รอแล้ว นะฮะหูเขาหมาจะหูไวหูดีนะครับ อันนี้อันแรก มันก็แรงจูงใจพอจากนั้นก็เรื่องลดน้ำหนักนะครับตอนนั้นหลีหมิงเกือบ80 กิโลประมาณ 78-79 กิโล นะครับ ตอนนี้เหลือ 72 จุดวันนี้ 72.4 72 เหลือเท่าไหร่นะ 72.4 นะครับ ก็เริ่มมีเป้าหมายในการลดน้ำหนัก อยากจะอยู่ที่ 70 แบบคนไทยไร้พุง นี่ก็คือเราต้องมีเป้าหมายอีกอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็อยากจะมีกล้ามท้อง ก็ไปดูช่อง YouTube มันก็จะมีหลายท่าที่จะทำแต่ว่าก็ไม่ได้เคร่งครัด แบบก็ต้องจริงจังมากนะฮะก็แค่เอาแค่แบบ ก็แค่พอเหนื่อยแล้วก็พอให้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างซึ่ง ก็มีนะเห็นเป็นเงาเงานะแล้วตรงนี้ก็2 โลถ้าออกไปก็จะเป็นคนไทยไร้พุงนะ สุขภาพก็จะรู้สึกดีอะนะฮะโอเคก็ออกกำลังกายกันตอนเย็นก็ ถ้าไม่มีเตะบอลก็จะมีตีแบดนะหรือพาร่ำรวยรุ่งเรืองไปเดินนะครับเดินสัก 2-3 โล 2-3 กิโลนะฮะก็พอผ่านแคลอรี่แล้วก็ อาจจะคุยงานคุยอะไรไปด้วยเดินไปด้วยนะครับก็ช่วยได้ อีกอันนึงนะครับนี่หูฟังนะครับเราใส่ปั๊บเราก็สามารถที่จะ ฟังเพลงฟังข่าวสารนะครับเรียนภาษาอังกฤษนะฮะมันก็จะช่วยเราได้นะครับ โอเคนะเจอกันทุกเช้าคุยกัน วันนี้คุยสั้นๆก็คือเรื่องของ ระหว่างคุยก็นี่หลี่หมิงจะมี ทำทั้งหมด3ท่า ท่าละ1เซต นะฮะ ท่าแรกก็คือยกขาตั้งอย่างนี้ตัวอย่างนี้แล้วก็ยกตีขาขึ้นไป มันเตะขึ้นไป ประมาณ30วิ หรือเราเริ่มก็ประมาณสัก5ครั้ง ค่อยๆเพิ่มนะไม่งั้นมันจะเจ็บท้อง กล้ามท้องจะอักเสบ อันนี้ก็จะได้กล้ามท้อง นะครับ วันนี้ที่จะพูดคือ เรื่องของศรีษะเกษนครหลวงโปรโมชั่น นะฮะ ก็เดินทางไป จะไปชิงแชมป์โลก ซุปเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก ก็ต้องบอกว่า โอ้โชคร้ายครับเนื่องจากว่า ปวดท้องนะฮะแล้วเข้าโรงพยาบาล ก็แน่นอนนะครับ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เลยทำให้ ทางผู้จัดการแข่งขันโปรโมเตอร์นะครับ ก็ ระงับการ ชก ของศรีสะเกษที่จะมีขึ้นใน วันที่5นะรู้สึกนะฮะโอเค นะ แล้วคิดดูนะครับคนที่แบบ เตรียมพร้อมมุ่งมั่นฝึกซ้อม แล้วก็ หวังที่จะเป็นแชมป์โลกเนี่ย อยากจะชนะพิสูจน์ตัวเอง รอคอยมานานเลยโอ้โห2 ปี 3 ปี แล้ว เวลามันก็กำลังจะ ใกล้เข้ามาละ ดันมาเจอเหตุการณ์อย่างเนี้ย ก็ต้องบอกว่า เจ็บปวด ทำใจยากนะฮะ มันสูญเสียทุกอย่างเลยโอกาสเวลา รายได้เงินด้วยนะฮะค่าตัวเขาก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ ค่าตัวน่าจะมีแสนเหรียญและ3 ล้านกว่าบาท มาแบ่งก็ล้านกว่าบาท นะฮะ ก็ใจเข้าใจเราอะถ้าเป็นหลี่หมิงถ้าเป็น ท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห นะฮะ บางที แบบ อยากจะทำร้ายตัวเองเลยอยากไม่รู้จะโทษใครไม่รู้จะ โอ้โห แล้วมันจะทำใจ ได้ยังไงนะฮะ นะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับศรีสะเกษนะครับขอเป็นกำลังใจ วันเวลาเนี่ยมันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็ เดินหน้าต่อไปนะฮะอย่าท้อนะ กลับมานะศรีสะเกษนะ โอเค แล้วก็ท่าที่สองศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นให้มันก็ตั้งนอนลงไป แล้วก็ยกขึ้นมา ให้มันความรู้สึกไปที่ท้อง ประมาณ20 ครั้งก็ไปตอนแรกก็อาจจะเริ่มสัก5 ครั้ง10 ครั้ง ค่อยๆเพิ่ม ดีๆจะทำ25 ครั้ง นะฮะ ไอ้แหลมนะแหลมกลับบ้านเรา รักรออยู่แล้วก็สู้ต่อไป นะครับคนไทยเนี่ยต้องให้กำลังใจ นัก เนี่ยครับมันจะตุ้มที่ท้อง โอ้ย นี่ก็คือ ท่าที่สอง แล้วก็ นั่งแบบอย่างเงี้ย มันกล้ามขามันจะตึงใช่ไหม นะอื้อดึงไปข้างหลังเนี่ยหลังเรา แล้วก็ยืด หนักลงไปที่หลัง เอว สะโพก โอ้ย รุ่งเรืองมาอีกแล้ว ว่าทำไมอ่ะรุ่งเรืองอ่ะ นี่ก็คือท่าที่สอง นะครับแล้วท่าที่สามก็คือวิดพื้น25 ครั้ง นะฮะ1 2 10 25 ครั้ง ก็ สามท่าเป็นหนึ่งชุดความจริงมันมีห้าแต่ลิงขี้เกียจ แค่สามก็พอแล้ววิดพื้นเนี่ยให้ร่างมันอยู่ที่หน้าอก เราก็จะ กล้ามเนื้อมันก็โอเคพออายุมากนะ ต้องระมัดระวังด้วยเมื่อวานประตูมันเหมือนปิดไม่สนิท อีมันก็เอี้ยวแล้วก็เปิดไปแล้วก็ แบบเอี้ยวไป ก็เปิดประตูหลังแล้วก็จะดึงกลับมาให้เร็วโอ้โหก็ขึ้นมา ทั้งแขนอะไรเนี่ยมันกล้ามเนื้อเรามันไม่เหมือนเก่า นะต้องระวังลุกขึ้นจากเตียงลงนอนหรืออะไรเนี่ย ต้องระวังและยิ่งถ้าอ้วนนี่คนอ้วนจะยิ่งมีปัญหามากนะครับโอเคนะครับดูแลสุขภาพ เป็นกำลังใจให้กับแหลม กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้แหลมได้ไหม ให้กลับมาเมืองไทย แล้วสู้ต่อไป ขอเป็นกำลังใจนะฮะและอย่ายอมแพ้เหมือนที่ท่าน นายกคุณพี่บิ๊กตู่ ได้กล่าวไว้นะครับโอเคนะฮะหลีหมิงขอบคุณมากติดตามช่อง YouTube ของหลีหมิงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันยังมีเรื่องราวดีๆ มาพูดคุยกันทุกเช้าอย่างนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ